ไปดูคณะทำงานกำกับติดตามและตรวจสอบตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ในโรงงานอุตสาหกรรมจังหวัดตราดกันบ้างนะคะ ก็ได้มีการลงพื้นที่ตรวจประเมินวันไซต์ผู้ประกอบการค่ะ นายวสันต์นิสัยมั่นอุตสาหกรรมจังหวัดตราดรวมทั้งเจ้าหน้าที่สำนักงานอุตสาหกรรมของจังหวัดตราดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและสำนักงานประกันสังคมจังหวัดตราดค่ะก็ได้เดินทางลงพื้นที่นะคะเพื่อตรวจประเมินสถานประกอบการในการเฝ้าระวังป้องกันโรคโควิด -19 ในสถานประกอบการแบบวันไซต์ค่ะแบบออนไซต์ตามหลักเกณฑ์การประเมินโดยในครั้งนี้นะคะดำเนินการตรวจประเมินผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมที่บริษัทไทยอีสเทิร์นตราดจำกัดตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองตราดซึ่งเป็นโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มก็มีการตรวจพบนะคะว่ามีผู้ประกอบการได้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์การประเมินของสถานประกอบกิจการหรือโรงงานโดยเฉพาะมาตรการหลักโดยการสุ่มตรวจการประเมินหลักเกณฑ์เช่นการตั้งจุดคัดกรองบริเวณทางเข้าเพื่อตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของทุกคนค่ะมีการสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าการจัดให้มีเจลล้างมือหรือที่ล้างมือเป็นต้นค่ะทั้งนี้นะคะเพื่อที่จะนำผลการตรวจติดตามรายงานต่อคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดให้ทราบและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะดำเนินการต่อไปค่ะ